ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำวันเสาร์ที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เอเวอร์ตันเปิดบ้านแพ้นิวคาสเซิล ศูนย์ประตูต่อสอง คริสตัลพาเลซชนะวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อศูนย์ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเสมอฟูแล่ม สองประตูต่อสอง อาร์เซนอลเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ศูนย์ประตูต่อศูนย์ และเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านแพ้แอสตันวิลล่า ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง